เอ่อเจ้าบ่าวหลับตาหน่อยนะคะ
ทายซิว่าวันนี้ กูมีอะไรเซอร์ไพรส์มึง
เซอร์ไพรส์อะไรวะนี่ไอ้บอยเหรอ
เดี๋ยวมึงก็รู้
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยไอ้บอย
เป็นไง เซอร์ไพรส์ของกู
เมื่อกี้ใครจูบกูวะ
เอ้า ก็เมยไง
แล้ว เมย์อยู่ไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย นี่มึงไม่รู้เหรอโบราณเขากล่าวว่า บ่าวสาวถ้าจะแต่งงานกันเนี่ยเขาห้ามมาเจอตัวกันก่อนแต่ว่าเมยเนี่ยเขาอดใจรอไม่ได้ เขาก็เลยแอบมาเซอร์ไพรส์มึงเป็นไง
เมยนี่นะ รอหน่อยไม่ได้ได้ไงวะ กูอายมึงแล้วเนี่ย กูหล่อยัง
หล่อแล้ววันเนี้ย
แล้วพี่ช่างแต่งหน้าอยู่ไหนแล้วอ่ะ
มะเมียว
พี่มอย คือว่า เออ มะเหมี่ยวมาตรวจเช็คความเรียบร้อยในห้องพี่แน็กอะค่ะ งานแต่งของพี่สาวแท้ๆของมะเหมี่ยวทั้งคนอะมะเหมี่ยวก็ต้องอยากให้มันออกมาดีที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ขอบใจนะน้องสาวสุดที่รักของพี่ งั้นเดี๋ยวพี่ขอเข้าไปคุยกับแน็กข้างในนะ
ไม่ได้ค่ะ เออ พี่มอยไม่เคยได้ยินหรอว่าก่อนพิธีแต่งงานจะเริ่มอ่ะเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวห้ามเจอหน้ากันเด็ดขาดเลยโบราณเขาถืออ่ะพี่เมย์คงไม่อยากให้งานแต่งมันออกมาพังใช่ไหมล่ะ
บ้า ใครเขาจะอยากให้งานแต่งตัวเองพังอ่ะแต่ พี่ขอคุยกับแน็กแป๊บเดียวนะ
ไม่ได้ พี่เมย์มะเหมี่ยวมีความจริงจะสารภาพ คือ เออ เมื่อกี้ มะเหมี่ยวก็แค่จะเข้ามาตรวจเช็คความเรียบร้อยในห้องพี่แน็กอะแล้วอยู่ๆพี่แน็กก็พุ่งตัวเข้ามาจูบมะเหมี่ยวเลยอะพี่เมย พี่เมยก็ดูสิ ว่าพี่แน็กจูบมะเหมี่ยวดูดดื่มแค่ไหนอะลิปมะเหมี่ยวเปื้อนเต็มปากไปหมดแล้วอะ
แน็ก
เมยครับ เมยรีบมาหาแน็กทำไมอ่ะ โบราณเขาว่าไม่ให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ย เจอกันก่อนเข้าร่วมพิธีนะครับ
บอย นายออกไปก่อนนะฉันมีเรื่องจะคุยกับแน็กอะ
อืม ทำไมคุณรีบร้อนจังเลยล่ะครับ ทำไมคุณถึงทำหน้าแบบนั้นน่ะ เดี๋ยวไม่สวยเอานะ มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แน็ก นี่คุณจูบน้องสาวของฉัน ในวันที่เราแต่งงานกันเนี่ยนะ
เดี๋ยวก่อนนะเมย แน็ก จะไปจูบน้องสาวเมยได้ยังไง คนเดียวที่แน็กจะจูบเนี่ย ก็คือเมยนะครับ
และนี่มันหมายความว่ายังไง ไหนคุณลองอธิบายสิ อะไรคะ แยกสีไม่ออกเหรอ สีลิปสติกที่อยู่บนปากคุณน่ะ คนที่ทาในวันนี้ คือมะเหมี่ยว มันไม่ใช่สีเดียวกัน และนี่อย่าบอกอีกนะ ว่าคุณแยกไม่ออกอะ ระหว่างจูบของฉันกับคนอื่นน่ะ
ไม่ใช่นะเมย
เฮ้ยนี่พวกแก ฉันว่าไปกันได้แล้วพิธีใกล้จะเริ่มแล้วนะ
ไอ้บอย มึงช่วยอธิบายให้เมยฟังเลยนะ เมื่อกี้มึงอยู่กับกูแล้วมึงก็เป็นคนที่ปิดตากูแล้วมึงก็บอกกูว่าเมยเนี่ยมาจูบกูเพื่อเป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญในวันแต่งงานอ่ะมึงบอกเมยดิ
มึงพูดบ้าอะไรของมึงเนี่ยมึงจะใส่ร้ายกูทำไม เมยคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะ ไอ้แน็กมันแอบคบชู้กับมะเหมี่ยวมาตั้งนานแล้ว พอถึงวันนี้ที่มันต้องแต่งงานกับเธอ มันเลยเรียกมะเหมี่ยวมาเพื่อส่งท้าย ฉันทำงานให้เธอเรียบร้อยแล้ว ไหนละเงินของฉัน
เอาไว้ร่วมธุรกิจกันใหม่นะ ขอบใจมาก
เฮ้ยมึงพูดแบบนี้ได้ไงวะ
มันเป็นอย่างนี้เองเหรอ งั้นวันเนี้ย ก็ไม่ต้องแต่งงานกัน
เมยไม่ใช่แบบนั้นนะเมย เมย สัตว์เฮ้ย มึงทำแบบนี้กับกูได้ไงวะ กูเป็นเพื่อนมึงนะเว้ย
กูไม่เคยอยากเป็นเพื่อนมึง กูอยากได้เมย
มึงรีบไสหัวออกจากบ้านกูไปเลย ไป
พี่แน็ก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำแบบนี้ทำไม ฉันรู้สายเห็นว่าเธอเนี่ย เป็นเหมือนน้องสาวแท้ๆ ทำไมถึงทำแบบนี้
ก็มะเหมี่ยวไม่ได้อยากเป็นน้องสาวอะ มะเหมี่ยวอยากเป็นเมียพี่
ดีนะ ที่ฉันไม่คิดที่จะทำร้ายผู้หญิงนะ อีผู้หญิงหน้าขยะแขยง
สมน้ำหน้า พี่แน็ก
น้องมะเหมี่ยว
ค่ะพี่แน็ก
ตอนนี้พี่รู้สึกเคว้งคว้างมากเลยอะ น้องมะเหมี่ยว มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ได้ไหมครับ
จริงเหรอคะ ค่ะ พี่แน็กคะ พี่แน็กอยู่ไหนอะมะเหมี่ยวมาแล้วนะ
อยู่นี่ไงครับ พี่เหงามากเลยอ่ะ มะเหมี่ยว อยู่เป็นเพื่อนพี่ได้ไหม
ได้สิคะ มะเหมี่ยวจะอยู่เป็นเพื่อนพี่แน็กไม่ไปไหนเลย
งั้นเรา มาเล่นอะไรสนุกสนุกกันไหม
ค่ะ
น้องมะเหมี่ยวรู้ไหม เวลาที่โดนจูบตอนเราปิดตาอยู่เนี่ย มันรู้สึกดีขนาดไหน งั้นพี่ ขอจูบน้องมะเหมี่ยวคืนได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ทำไม กลิ่นมันตุตุแปลกๆอะคะ
แล้วมันก็คุ้นมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ผมไม่ได้ทำแบบนั้นจริงๆนะ คุณต้องเชื่อผมนะ
ปล่อยนะแน็ก จะให้เชื่อคำพูดของคุณยังไงอะ น้องสาวของฉันก็พูด เพื่อนสนิทของคุณก็พูด ทำไมคุณทำแบบนี้กับฉันอะฉันรักคุณแค่ไหนอะ วันนี้เราแต่งงานกันนะแน็ก
เมย นี่เราคบกันมาตั้งหลายปีแล้วนะ เมยก็น่าจะรู้ดิ ว่าแน็กเป็นคนยังไงอะ แน็กไม่ทำแบบนั้นกับเมยหรอกนะ เมยเชื่อแน็กนะ
แล้วเหตุการณ์วันนี้มันคืออะไร มันชัดเจนทุกอย่างแล้วแน็ก
แน็กไม่ได้
เราเลิกกันเถอะ ไม่ต้องแต่งมาแล้ว
เมย เมย
เออเดี๋ยวก่อนครับ ผมว่าแล้วเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้น พวกคุณสองคนดูนี่นะครับ เฮ้ย นั่นมันเจ้าบ่าวนี่หว่า ทำไมทำแบบนั้นวะ
ขอบคุณพี่มากนะครับ
ไม่เป็นไรครับยังไงก็ขอให้รักกันนานๆนะครับ
เมย์ขอโทษนะแน็กที่เมย์ไม่เชื่อใจแน็กอะขอโทษจริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับผมอะ ผมก็คง คิดแบบคุณนะ ครับ น้องมะเหมี่ยว ตอนนี้พี่รู้สึกเคว้งคว้างมากเลยอะ น้องมะเหมี่ยว มาอยู่เป็นเพื่อนพี่ได้ไหมครับ
นี่พวกแกสองคนทำแบบนี้กับฉันได้ไงอะ ฉันต่างหาก ที่ต้องเป็นคนพูดคำนี้ แกเป็นน้องสาวของฉั แท้ๆแกทำแบบนี้ได้ยังไง อยากได้มากใช่ไหม ไข่กับไส้กรอก เป็นไง พี่สาวคนนี้ เลยจัดของมุทูให้อ่ะสมใจไหม เหมาะกับคนอย่างแกแล้วอ่ะ
ฉันจะไปฟ้องพ่อ คอยดูเถอะพ่อต้องเข้าข้างฉันเพราะว่าพ่อรักฉันมากกว่าแก แกเตรียมตัวไว้เลย
เชิญ จะฟ้องก็ฟ้องไปเลย แล้วก็เลิกเอาความเป็นน้องสาวเนี่ย มาอ้างทำเรื่องแย่ๆแบบนี้สักที มันทุเรศ ถ้าเธอฟ้องพ่อ ฉันก็จะฟ้องพ่อเหมือนกัน เพราะฉันมีหลักฐาน มีพยานบุคคล แล้วก็มีพยานวัตถุด้วย อยากทำก็ทำเลยนะ
ไอ้พวกบ้า
เช็ดลิปหน่อยเถอะค่ะ เห็นแล้วหงุดหงิดอ่ะ
โอเคยัง งั้นเรา ไปเข้าร่วมพิธีกันเถอะแขกคงรอนานแล้วอะ
สู้นะ
ถอดไว้นู่น
เฮ้ย